สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 มีนาคม 2564 ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าคลิปนี้คือคลิปการอ่านไพ่โดยทั่วไปนะคะ เราไม่สามารถเอาการทำนายนี้ไปตัดสินได้ว่าชีวิตของเราจะเป็นไปตามไพ่นะ เพราะว่าต่างคนต่างเจอสถานการณ์ที่มันแตกต่างกัน ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไป เดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านคำทำนายในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินสถานการณ์โดยรอบของคุณก่อน แล้วไปต่อกันที่ความรักนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าคนวันพุธในเรื่องของสถานการณ์โดยรอบของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจับไพ่ให้กับคนวันพุธ10ใบนะคะคนวันพุธไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles มีเรื่องให้ต้องหนักอกหนักใจหรือว่ามีเรื่องให้คิดมากอยู่ในตอนนี้นะคะ ในช่วงวีคนี้ของคนวันพุธเนี่ยจะค่อนข้างเครียดกว่าคนอื่นๆเขา ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะ Ten of Wands งานมันหนักเกินกว่าที่เราจะรับไหวหรือเปล่า ดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูหนักมันดูหนามันดูไปต่อแทบจะไม่ไหวเหมือนคนกำลังจะหมดแรง และในตอนนี้เนี่ยในที่ทำงานของคุณนะคะ การทำงานของคุณถ้าทำเป็นบริษัทอยู่แล้วเนี่ยนั่นหมายถึงคนภายในออฟฟิศกำลังแบ่งหรือว่าแตกเป็นสองฝักสองฝ่ายทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจแล้วก็อยากจะเดินหนี เพราะว่าตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณเป็นคนกลางที่ต้องรับฟังปัญหา หรือว่าต้องคอยอยู่กับการแก้ไขปัญหา ซึ่งคุณเหนื่อยมากๆ คุณไม่อยากอยู่กับสถานะนี้แล้ว ทั้งที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสภาวะปัญหานั้นเนี่ยมันเคยได้ถูกแก้ไขมาแล้วค่ะ มันเคยแก้ไขลุล่วงไปได้แล้ว แต่ในช่วงวีคนี้ของคนวันพุธในเรื่องหน้าที่การงาน ปัญหาเก่าๆมันจะกลับมาอีกครั้งค่ะ ทำให้คุณเนี่ยต้องมานั่งเครียด ต้องมานั่งน้อยใจเหนื่อยใจ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณเป็นลูกน้องใคร ก็ดูเหมือนกับว่าเจ้านายเนี่ยเขาจะทำเป็นเมินเฉยกับปัญหาที่คุณต้องเจอ ก็คือเรียกง่ายๆ คืออาจจะมีการปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รับฟัง ในช่วงวีคนี้คุณจะเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินขึ้นมาเป็น Wheel of Fortune อย่างน้อยเนี่ย การเงินของคุณมันก็ยังหมุนอยู่ค่ะ ก็คือมีเงินเข้าอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าใครที่ต้องทำงานแข่งกับเวลานั่นหมายถึง คุณไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย ไม่มีเวลาแม้กระทั่งกับการใช้เงินเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเอง แต่มีเวลาให้กับการจ่ายบิลล่วงหน้าที่กำลังจะตามมา แล้วก็ปัญหาในช่วงวีคนี้นะคะ นั่นหมายถึงการที่ว่า King of Pentacles นั่นหมายถึงมันจะมีผู้ชายหรือว่าใครบางคนเนี่ยเข้ามาสร้างปัญหาให้กับคุณซึ่งคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างวู่วามหรือว่ามีนิสัยแบบผู้ชายทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจกับการที่ต้องตามเช็ดตามล้างตามแก้ปัญหาทั้งเรื่องงานแล้วก็ทั้งกับคนในครอบครัวเลยค่ะเรื่องของการเดินทางถือว่ายังดูโอเคดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับคนวันพุธนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่อยากกลับบ้านในช่วงวีคนี้คุณอาจจะยังต้องฮึบต้องทนนะคะเรื่องงานถือว่าไม่ค่อยโอเคแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าคุณทนไม่ไหวแล้วกับภาวะปัญหานี้บางคนอาจจะตัดสินใจแบบแน่วแน่เลยว่าออกดีกว่าออกเถอะแต่ให้ระวังว่าการออกของคุณมันจะทำให้คุณว่างงานเป็นระยะเวลานานอยู่พอสมควรทีนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพของคนวันพุธนะคะเรื่องสุขภาพของคนวันพุธในช่วงวีคนี้นั้น สุขภาพถ้าเป็นผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการปวดเอวปวดหลังแล้วก็บริเวณเต้านมจะมีปัญหานะคะแต่ก็สำหรับผู้ชายให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลในเส้นเลือดหรือไขมันนั่นเองค่ะจะมีอยู่2เรื่องนี้นะที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนวันพุธคราวนี้เรามาดูให้กับคนวันพุธที่เป็นคนโสดกันบ้างดีกว่านะคะ คนวันพุธที่เป็นคนโสดไหนดูซิว่าในช่วงวีคนี้คุณจะมีคนใหม่ๆคนที่ดีเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า สำหรับคนโสดวันพุธนั้นหนึ่งไม้เท้านั่นหมายถึงคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจค่ะแต่ว่าถูกใจเขาคุณอาจจะไปถูกใจเขาแต่เขาอาจจะยังไม่ถูกใจคุณช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนคุณต้องนั่งแก้ปัญหาแบบวันต่อวันเลยอะเรื่องความรักก็เช่นกันถ้าก่อนหน้านี้คุณมีการคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วยังไม่ได้ลงเอยกันก็มีเกณฑ์ที่เขาคนนั้นจะเปลี่ยนใจแต่ถ้าใครที่ว่ายังโสดมานานเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าอยู่ดีๆก็ไปถูกใจใครสักคนหนึ่งแต่เขาคนนั้นอาจจะยังไม่เล่นด้วยส่วนคนที่เขาอยากเล่นด้วยกับคุณคุณก็ไม่เล่นด้วยกับเขานะคะก็มีเกณฑ์ที่ว่า เราไปสนใจคนที่เขาไม่รักเรานั่นเองส่วนคนที่ดีคุณอาจจะหันหลังให้กับเขาทั้งๆที่เขาคือคนที่ดีมากๆมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอโซเมท แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเขาไหมหรือว่าหันไปมองเขาไหมนั่นเองถ้าคุณให้โอกาสก็มีเกณฑ์ได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนที่ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวถึงแม้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ตรงสเปคเราก็ตาม ทีนี้เรามาดูให้กับ คนที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในช่วงวีคนี้ของคุณวันพุธความสัมพันธ์ของคุณกับคนของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง10ถ้วยเรามองว่าครอบครัวจะเป็นครอบครัวหลังจากที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันในช่วงวีคนี้คุณจะวางแผนอนาคตร่วมกันหรือว่าวาดฝันการไปไหนสักที่หรือว่าการลงทุนการใช้เงินร่วมกันในช่วงวีคนี้กับคนรักเนี่ยหลังจากที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่าเขาติดขี้เกียจอะติดนอนทำอะไรก็ เหมือนคุณทำอยู่คนเดียวอะสั่งอะไรจะทำอะไรก็ต้องสั่งเขาหรือว่าอยากให้เขาช่วยเหลืออะไรคุณก็ต้องสั่งในช่วงวีคนี้อยู่ดีๆเขาจะลุกขึ้นมามี power ในการที่จะ active ในการที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้เขาจะทำแทนให้กับคุณทุกๆอย่างหรือเรียกง่ายๆคือถ้าคุณอยู่ร่วมกันเนี่ยคู่ชีวิตอาจจะลุกขึ้นมาซักผ้าให้กับคุณทำกับข้าวให้กับคุณหรือดูแลคุณนั่นเองค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงแห่งการดูแลกันและกัน ทีนี้เรามาดูให้กับคนที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนวันพุธ ไหนดูซิว่าที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวอะไรมาบ้าง คนวันพุธนะคะที่ผ่านมาเหมือนมีการกลับมางอนง้อหรือว่าคุณรอการงอนง้อจากคนรักเก่าสักอย่างนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นการกลับมาแล้วล่ะกลับมาแล้วก็ทะเลาะกันใหม่อีกครั้งทะเลาะกันวุ่นวายใหญ่โตเลย แล้วพอเหมือนกลับมาแล้วทะเลาะกันแล้วเนี่ยก็เป็นการจากไปอีกครั้งวนลูปกับสถานการณ์เดิมๆเลยค่ะสำหรับคนวันพุธและในตอนนี้คุณคิดมากคุณคิดถึงเขาคุณคิดถึงเขาโดยที่คุณก็ไม่ทำอะไรเลยเช่นกันคุณไม่อยากง้อก่อนคุณถอยออกมา1ก้าวเพื่อดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเขาจะพูดอะไรหรือว่าเขาจะอธิบายอะไรไหมซึ่งเขาเป็นคนที่เกรี้ยวกราดมากๆเลยเขาน่าจะเป็นคนใจร้อนใจร้อนมากๆเขาก็ไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับคุณแน่นอนแน่นอนว่าคุณเงียบเขาจะเป็นคนที่วิ่งเข้าหาคุณแต่ว่าเป็นการวิ่งด้วยการสาดอารมณ์ใส่คุณนั่นเองทีนี้พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคนวันพุธเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนคุณชินแล้วอะคุณชินกับการที่เจอสถานการณ์นี้บ่อยๆคุณก็เลยชินกับการอยู่ตัวคนเดียวและในตอนนี้คุณไม่ได้คาดหวังเลยว่าคนรักอะหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนอะไรเพื่อคุณคุณคาดหวังแค่ว่าอนาคตของคุณเนี่ยมันต้องดีกว่าเดิมมันต้องมั่นคงกว่าเดิมเพราะในตอนนี้ปัญหาชีวิตของคุณมันเยอะมากพอแล้วคุณเลยเลือกที่จะตัดปัญหาเรื่องความรักเนี่ยออกไปก่อนวางมันไว้ก่อนแล้วไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นเพราะว่ามีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าที่คุณต้องแก้ไขถึงแม้ว่าในใจลึกๆอ่ะ จะรู้สึกที่ว่าเสียดายแล้วก็รู้สึกผิดกับคำพูดอะไรบางอย่างที่คุณเองก็พูดแรงกับเขาเช่นกันมันทำให้คุณเนี่ยเหมือนรอคอยการแก้ปัญหาซึ่งเรามองว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับการแก้ปัญหาค่ะ มันจะเป็นการกลับมาแก้ปัญหาร่วมกันโดยที่มีจุดเชื่อมโยงเป็นเพื่อนเป็นใครบางคนที่เขาสามารถคอยช่วยเหลือให้ทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันได้มาคุยกันได้ส่วนในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะคะความรู้สึกของคนวันพุธเนี่ยมันเป็นอะไรที่บางทีก็มีความรู้สึกว่าฉันรักเขาอยู่หรือเปล่ามันมีความรู้สึกว่า มันไม่อิ่มเอมใจกับความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปแล้วอะมันรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วในตอนนี้แต่เพียงแค่ว่าในบางเรื่องในบางมุมคุณอาจจะยังคิดถึงเขาอยู่ยังลืมเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเองอาจจะวนเวียนอยู่ในชีวิตอยู่ในความสัมพันธ์คุณเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรมันอาจจะนานเกินกว่าที่จะทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยสะบั้นกันลงภายใน2วันเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ มันเลยทำให้คุณเนี่ยเลือกที่จะปล่อยมันไปได้บ้างแล้ว ก็คือปล่อยวางมันได้บ้างแล้ว แต่ก็ยังลืมได้ไม่หมดสิ้น ตัวคุณเองก็เลยในตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า มีความสับสนในใจเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเขาเนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยคือ strength คือเขาไม่ยอมคุณอะยังไงเขาก็พยายามที่จะข่มคุณให้ได้ เขาต้องเป็นคนที่คุมเกมในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าอยู่เหนือในความสัมพันธ์นี้ และเขาเองเนี่ยคาดหวังให้คุณเนี่ยฟังเขาบ้าง ทั้งคู่ไม่มีใครฟังใครหรอกถ้าดูจากสถานการณ์ไพ่แล้วเนี่ยเขาเองเนี่ยอาจจะเคยมีการประชดประชันด้วยการที่แบบว่า ถ้าคุณไม่ทำตามเขาจะไปคุยกับคนอื่นนะ เหมือนเป็นการแกล้งให้คุณกลัว แล้วมันก็เกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายตามมา ก็คือเครียดเครียดมากๆเลยค่ะ Nine of Swords และในตอนนี้เขาเองค่อนข้างมั่นใจเลยว่ายังไงคุณก็ตัดเขาไม่ได้ เพราะว่าคุณยังยอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขาหรือไม่บางคนเนี่ยก็อาจจะยังช่วยเหลือเขาอยู่ไงคะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ดูแลเขาได้คุณทิ้งเขาไม่ได้หรอก และด้วยความที่เขารู้สึกอย่างเนี้ยเขาก็เลยคิดอยากจะ control คุณให้ได้ด้วย ทีนี้ใน week นี้นะคะสำหรับคนวันพุธสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยก็คือหนึ่งไม้เท้าเราจะต้องมานั่งปรับพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตาม ซึ่งเรามองว่าทั้งคู่ยังเดินไปในทิศทางเดียวกัน แต่มันไม่เท่าเทียมกันความสัมพันธ์นี้มันเหน็บหนาวมากๆ ความสัมพันธ์นี้ยังเดินหน้ากันต่อไปค่ะ ยังไปต่อกับความสัมพันธ์ แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่judgment นั่นหมายถึง สถานการณ์มันจะพลิกกลับตาลปัตรก็คือ จากที่คุณเคยเป็นผู้ตาม ตอนนี้คุณจะกลายเป็นผู้นำเพราะว่าคุณมีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เหนือกว่า อย่างเช่นหน้าตาวงสังคม หรือว่าหน้าที่การงานที่ตอนนี้คุณโดดเด่นกว่าเขา คุณอาจจะเป็นผู้นำให้กับความสัมพันธ์นี้ได้ แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่เท่าเทียมกันนะมันก็อาจจะทะเลาะกันใหญ่โตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะใช้คำพูดที่มันรุนแรง และอะไรที่มันเคยอยู่ในใจแล้วไม่เคยพูดกันออกมาเนี่ย ใน week นี้คุณจะได้เผยความในใจออกมา มันทั้งร้อนแรงแล้วก็วุ่นวายมากๆใน week นี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคนวันพุธ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆได้นะคะ เจอกันใน week หน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า